ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่พิกัดกีฬาค่ะ หลังจบไฮไลท์การอัปเดตการแข่งขันจักรยานทางไกลตูเดอฟองนะคะก็อยู่กับพวกเรา
ครับ
สาม คนที่จะพาคุณผู้ชมมาอัปเดตเรื่องราวในวงการกีฬาทั้งในและต่างประเทศค่ะวันนี้อยู่กับพลอยคุณเอ็มและคุณฟลุ๊กค่ะ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับ
แน่นอนครับในช่วงนี้เราก็จะมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวของฟุตบอลดิวิชั่นสองมาให้กับผู้ชมได้ชมกันเพียบเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าในการถ่ายทอดสดของเรานี่ผ่านพ้นไปแล้วในสองสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ผลงานการแข่งขันประตูที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหลือเกินแล้วก็สนุกสนานทุกคู่เลยครับส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าสภาพสนามเนี่ยจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อฝนที่ภาคนั้นๆหรือว่าแมตช์นั้นๆเนี่ยเกิดตกลงมาแล้วก็สภาพสนามอาจจะไม่ได้เต็มใจอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ดินฟ้าอากาศด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปคะแนนฟุตบอลดิวิชั่นสองกันหน่อยนะครับหลังจากผลการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ค่ะ
ครับมาเริ่มกันที่โซนภาคเหนือกันก่อนนะครับโซนสูงสุดของประเทศไทยนะครับหนองบัวพิชนะครับนำมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนนะครับตามด้วยลำพูนวอริเออร์มี ยี่สิบหก คะแนนและพะเยา เอฟ ซี ที่ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับ
ค่ะต่อเนื่องกันที่โซนภาคอีสานนะคะนำมาด้วยอุดรธานี เอฟ ซี ค่ะ สามสิบสี่ คะแนนต่อด้วยอันดับสองอุบลราชธานี เอฟ ซี สามสิบ คะแนนและอันดับที่สามขอนแก่น เอฟ ซี ยี่สิบห้า คะแนนค่ะ
ส่วนโซนภาคกลางเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้จ่าฝูงยังเป็นอยุธยา เอฟ ซี ครับตามมาด้วยอยุธยาวอริเออร์แล้วก็สิงห์บุรีบางกระจัน เอฟ ซี ครับคะแนนเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยห่างกันไม่เท่าไหร่กันนั่นเองครับลุ้นสนุกแน่นอน
กลับมาที่ภาคตะวันออกกันบ้างนะครับราชประชานะครับนำอยู่ที่ ยี่สิบสาม คะแนนตามด้วยบ้านบึงยูไนเต็ด สิบเก้า คะแนนและสมุทรปราการยูไนเต็ด สิบห้า คะแนนนะครับ
ค่ะทางด้านของโซนภาคตะวันออกอันดับที่หนึ่งค่ะตราด เอฟ ซี สามสิบห้า คะแนนอันดับที่สองปราจีนบุรียูไนเต็ดมี ยี่สิบสี่ คะแนนและอันดับที่สามปลวกแดงระยองยูไนเต็ดค่ะตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนค่ะส่วนทางด้านของโซนภาคตะวันตกนะคะสมุทรสาคร เอฟ ซี มาเป็นที่หนึ่งได้ ยี่สิบหก คะแนนอันดับที่สองมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์
ครับ
ยี่สิบห้า คะแนนอันดับที่สามก็คือสีหมอก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ คะแนนค่ะ
ครับมาดูกรุงเทพและปริมณฑลกันบ้างนะครับ
ครับ
อันดับหนึ่งเป็นจามจุรียูไนเต็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ด คะแนนตามด้วยรังสิต เอฟ ซี ยี่สิบสาม นะครับและเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ยี่สิบสอง คะแนนนะครับ
ส่วนโซนภาคใต้เนี่ยต้องบอกว่าลุ้นสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าหัวตารางสามอันดับแรกเนี่ยมีคะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับนารายูไนเต็ดสุราษฎร์ธานีระนองเนี่ยยี่สิบเอ็ดคะแนนเท่ากันแล้วก็จะกลับมาแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ส่วนโปรแกรมการถ่ายทอดสดของช่อง NOW ยี่สิบหกของเราในสุดสัปดาห์นี้ครับในวันศุกร์เนี่ย
ค่ะ
สิบหกนาฬิกาโดม เอฟ ซี เจอกับมอนอตกรุงเทพส่วน สิบแปดนาฬิกาวันเสาร์นะครับตรัง เอฟ ซี เจอกับนารายูไนเต็ดแล้วก็ในเวลา สิบหกนาฬิกาของวันอาทิตย์ครับบ้านบึงยูไนเต็ดเจอกับสิทธนากบินบุรี เอฟ ซี ครับเป็นทีมอันดับหกของตารางครับ